สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการถ่ายเอกสารนะครับ ก็จะเป็นการถ่ายเอกสารแบบหน้าหลังนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับก็จะเป็นของ Canon G2010 นะครับ วิธีการถ่ายนะครับ ก็ให้เราเปิด ฝาสแกน จากนั้นนะครับเพื่อนๆสังเกต นะครับ ตรงขอบตรงมุมนะครับมันจะมีลูกศรอยู่เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ลูกศรอยู่ฝั่งนี้แสดงว่า นะครับฝั่งนี้นะครับเป็นด้านบนนะครับ แล้วก็เวลาเรา จะมาถ่ายเอกสารต่างๆนะครับ ให้เราชิด นะครับ ให้นำเอกสารของเราชิดมุมที่มีลูกศรนะครับยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าผมจะถ่ายหน้านี้นะครับ ผมก็ต้องคว่ำลงนะครับ คว่ำลงแล้วทำไงครับ เอามุมของเอกสารที่เราต้องการถ่ายนะครับ เข้าชิดมุมลูกศรนี้เลยนะครับ ให้มันชิดไปอย่างนี้ทั้งสองข้างนะครับ ก็จะชิด นะครับอย่างแบบนี้นะครับ ถ้าใคร ชิดมาฝั่งนี้ ผิดนะครับ ชิดมาฝั่งนี้ผิดนะครับ ตรงนี้จะมีช่องว่างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ หรือใครจะลงมาชิดฝั่งนี้ก็ผิดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการสังเกตก็คือลูกศรอยู่ที่มุมไหน ให้เราชิดที่มุมนั้นนะครับ แล้วก็เครื่องพิมพ์แต่ละรุ่นนะครับ ลูกศรมันก็จะอยู่ นะครับไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ ชิดนะครับทั้งสองข้างนี้ เรียบร้อยแล้วก็ให้เราปิดฝา จากนั้นนะครับมี 2 แบบให้เราเลือกนะครับเห็นไหมครับ black ก็คือดำนะครับ ส่วน color ก็เป็นสีนะครับตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะ ถ่ายแบบขาวดำก็เลือกตัวนี้นะครับ แต่ถ้า อยากจะถ่ายแบบสีก็เลือกตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายแบบสีนะครับ ผมก็จะเลือก ที่ปุ่ม color ตรงนี้นะครับ ตรงปุ่ม start นะครับ เลือกตัวนี้ นะครับ เพื่อนๆก็กดลงไปเลยนะครับปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะปริ้นด้านหลังนะครับปริ้นด้านหลังด้วยนะครับ อันนี้เราได้ด้านหน้าแล้วนะครับ ต่อไปเราจะปริ้นด้านหลังนะครับ ก็ให้เราเอาด้านบนนะครับ ฝั่งที่ปริ้นแล้วนะครับ คว่ำลงอย่างนี้นะครับปึ๊บนะให้ตัวที่ยังไม่ปริ้นนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ จากนั้นก็ ให้เรานะครับไปวางที่นะครับถาดดึงกระดาษนะจากนั้นนะครับ เราก็เปิดฝาเมื่อกี้เราถ่ายฝั่งนี้แล้วนะครับอันนี้เราจะถ่ายฝั่งนี้ เพื่อนๆก็ กลับนะครับ กลับเสร็จแล้วก็ชิด มุมที่เป็นลูกศรเหมือนเดิมครับชิดเข้าไปปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ปิดฝา และเลือก ว่าจะถ่ายแบบขาวดำหรือเป็นแบบสี เมื่อกี้ถ่ายแบบสีแล้วต่อไปผมจะถ่ายแบบขาวดำให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ คลิกปึ๊บ ขาวดำก็จะ เร็วหน่อยนะครับค่อนข้างที่จะเร็วหน่อย มาแล้วครับเห็นไหมครับเป็นขาวดำแล้วนะครับนี่ ก็คือตัวนี้นะครับนี่ ต้นฉบับจะเป็นแบบสีนะครับแต่เมื่อกี้เรา เลือกถ่ายแบบขาวดำนะครับมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ตัว อีกด้านหนึ่งนะครับ เลือกเป็นแบบสีเห็นไหมครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่อยากจะถ่ายเอกสารนะครับแบบหน้าหลังนะครับก็สามารถนำเทคนิคนี้นะครับไปใช้ ในการปริ้น งานของเราได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ